สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ สร้างกรรมดีคลิปนี้นะครับผมเองจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผลแห่งทานหรืออานิสงส์ของการทำบุญทำทานในแต่ละขั้นว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ในเรื่องของผลแห่งทานหรืออานิสงส์ของทานเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสกับข้าบดีว่า การให้ทานโดยไม่เคารพ หรือไม่ทำความนอบน้อมให้ ไม่ให้ทานด้วยมือตนเองให้ของที่เหลือ ไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมในการให้ทานแบบนี้นะครับ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดในตระกูลใด จิตของผู้ให้ทานนั้นนะครับก็จะไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดี ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดี ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดี และไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีนะครับหรือแม้แต่บุตรภรรยาข้าทาสคนใช้คนทำงานก็จะไม่เชื่อฟัง นี่ก็คือผลแห่งกรรมนะครับของคนที่ทำทานโดยไม่เคารพ ส่วนท่านใดนะครับทำทานโดยเคารพนะพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ถ้าทำทานโดยความเคารพทำความนอบน้อมให้ ให้ด้วยมือตนเองนะให้ของที่ไม่เหลือเชื่อกรรมและผลของกรรมในการให้ทาน ถ้าทำทานแบบนี้นะครับ จะน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดี น้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีน้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีและน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีนะก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับบริวารหรือแม้แต่บุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงานก็จะเชื่อฟังเป็นอย่างดีนะนี่ก็คือผลของกรรมจากการที่ให้ทานโดยเคารพนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้พระพุทธเจ้าท่านเองก็ยังตรัสกับข้าบดีอีกว่านะสมัยที่ท่านเกิดเป็นเวลามะพราหมณ์นะครับท่านได้ทำบุญให้ทานนั้นมหาศาลมากนะครับไม่ว่าจะให้ถาดทองที่เต็มไปด้วยเงิน 84,000 ถาดให้ถาดเงินเต็มไปด้วยทอง 84,000 ถาด ให้ถาดสำริดเต็มไปด้วยเงิน 84,000 ถาด ให้ช้าง 84,000 เชือกให้รถ 84,000 คัน ให้แม่โคนม 84,000 ตัวให้หญิงสาว 84,000 คนให้บัลลังก์ 84,000 ที่ หรือแม้แต่ให้ผ้า 84,000 โกฏซึ่งก็เป็นผ้าอย่างดีด้วย ส่วนสำหรับเรื่องของข้าวน้ำของขบเคี้ยวของเคี้ยวของบริโภคนะหรือเครื่องลูบไล้ที่นอนนะครับโหมากมายมหาศาลแต่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกกับข้าบดีว่าการที่ท่านให้ทานมากมายขนาดนั้นนะครับก็ยังได้อานิสงส์น้อยได้บุญน้อยนะครับเพราะว่า ทานที่ท่านให้ในตอนนั้นนะครับนะไม่มีใครที่เป็น พระทักขิเนยบุคคลนะครับคือไม่เป็นผู้ที่ควรจะรับของทำบุญหรือรับทานนะเป็นคนที่ไม่สะอาดไม่อยู่ในศีลในธรรมนั่นเองนะครับซึ่งท่านเองก็ได้ทรงเมตตาในการอธิบายในเรื่องผลของทานหรืออานิสงส์ของทานที่เราได้ทำไปให้กับข้าบดีได้ฟังว่า ทานที่บุคคลนะถวายให้กับท่านที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ คือพระโสดาบันนั่นเองนะครับผู้เดียวบริโภค จะมีผลมากกว่าทานที่นะเวลามะพรามคือที่ท่านเคยได้ให้ทานมาแล้วแค่ให้ท่านเดียวก็ยังได้อานิสงส์มากกว่า ส่วนท่านใดที่ให้ทานกับพระสกทาคามี ผู้เดียวบริโภคก็ยังได้บุญมากกว่านะครับมีผลมากกว่าการให้ทานกับพระโสดาบัน100ท่านบริโภค หรือท่านใดให้ทานกับพระอนาคามีผู้เดียวบริโภค ก็มีผลมากกว่าการให้ทานกับพระสกทาคามี100ท่านบริโภค หรือถ้าให้ทานกับพระอรหันต์ผู้เดียวบริโภคก็มีผลมากกว่าให้ทานกับพระอนาคามี100ท่านบริโภค หรือให้ทานพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภคก็มีผลมากกว่าการให้ทานพระอรหันต์100รูปบริโภค หรือให้ทานกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค ก็มีผลมากกว่าให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า100รูปบริโภค หรือให้ทานภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค ก็มีผลมากกว่าการให้ทานกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค หรือการสร้างวิหารถวายสงฆ์นะก็คือการสร้างวัดสร้างกุฏินั่นเองถวายสงฆ์ก็มีผลมากกว่าการให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค หรือคนที่มีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็จะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อีก หรือถ้าใครสมาทานสิกขาบท คือถือศีลห้านะครับ คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ หรือไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะอีก หรือคนที่เจริญเมตตาจิตนะเพียงสั้นๆแค่สูดดมของหอมนะครับ ก็ยังมีผลมากกว่าการที่นะมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบทคือถือศีลห้า หรือการที่เจริญอนิจจสัญญา คือเห็นความไม่เที่ยงของขันธ์ทั้งห้านั่นเองนะครับ แม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือ ก็จะมีผลมากกว่าการที่นะบุคคลเจริญเมตตาจิตนะโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอม นี่ก็คือผลแห่งทาน หรืออานิสงส์แห่งทานนะครับ ในแต่ละการทำบุญของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ การรักษาศีลหรือการเจริญเมตตาจิต หรือการเจริญอนิจจสัญญาทำสมาธิทำอานาปานสติเนี่ยนะครับ ก็เป็นหนทางที่ได้อานิสงส์มาก ได้บุญกุศลมาก เพราะว่าเป็นกรรมหนักฝ่ายดีด้วยในการเจริญสมาธิ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีผลมาก มีอานิสงส์มากนะครับ นี่ก็คือการสร้างกรรมดีที่เราสามารถทำด้วยตัวเองครับ กลับมาพบกับสร้างกรรมดีได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำทุกๆคลิป และก็เข้ามารับชมมารับฟัง ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุครับ